Tommy Podcast สวัสดีครับพวกผมต้อมจาก Tommy Sloth นะครับ กับ Tommy Podcast EP ที่ 29 นะครับ จักรวาลวงไอดอลในประเทศไทยมีเยอะมากๆ จนไม่สามารถจำได้ทั้งหมด ถึงแม้กระแสไอดอลอาจจะไม่ได้บูมเหมือนแต่ก่อน แต่ก็ยังมีวงไอดอลใหม่ผุดขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา ในพอดแคสต์ EP นี้ผมจะมานำเสนอ 20 วงไอดอลไทยที่มีผู้ติดตามใน YouTube มากที่สุด คลิปนี้จะไม่นับวงไอดอลใน 48 Group นะครับ ใน 20 วงไอดอลไทยนี้ จะมีวงไหนติดอันดับไหนกันบ้างนะครับ ไปชมและไปฟังกันได้เลยนะครับ ในเนื้อหานี้ผมทำขึ้นเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2563 ข้อมูลนี้จะไม่นับวงไอดอลใน 48 Group และวงไอดอลที่ยุบตัวไปแล้วนะครับ เอาละครับ มาที่วงแรกกันเลยดีกว่านะครับ อันดับที่ 20 Wisdom มีผู้ติดตาม 583 คน อันดับที่ 19 Ameryu มีผู้ติดตาม 698 คน อันดับที่ 18 Happy Tail มีผู้ติดตาม 983 คน อันดับที่ 17 Sumomo มีผู้ติดตาม 1,070 คน อันดับที่ 16 Wish 23 มีผู้ติดตาม 1,110 คน อันดับที่ 15 Black Dolls มีผู้ติดตาม 1,240 คน อันดับที่ 14 Labis มีผู้ติดตาม 1,270 คน อันดับที่ 13 Love Letter มีผู้ติดตาม 1,330 คน อันดับที่ 12 The Glass Girl มีผู้ติดตาม 1,460 คน อันดับที่ 11 Violet Wing มีผู้ติดตาม 1,690 คน อันดับที่ 10 Secret12 มีผู้ติดตาม 1,920 คน อันดับที่ 9 Melt Mallow มีผู้ติดตาม 2,780 คน อันดับที่ 8 AKIRA-KURØ มีผู้ติดตาม 3,070 คน อันดับที่ 7 Daisy Daisy มีผู้ติดตาม 4,600 คน อันดับที่ 6 siamdol ในค่ายนี้จะประกอบไปด้วยวงไอดอลไทยได้แก่ siamdream อาเมริว ซูโมโมะ และ Love Letter มีผู้ติดตาม 11,400 คน อันดับที่ 5 redspin มีผู้ติดตาม 21,400 คน อันดับที่ 4 fever มีผู้ติดตาม 24,200 คน อันดับที่ 3 cm cafe มีผู้ติดตาม 24,500 คน อันดับที่ 2 SY51 มีผู้ติดตาม 30,900 คน อันดับ 1 sweat16 มีผู้ติดตาม 36,400 คน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 20 วงไอดอลไทยที่มีผู้ติดตามใน YouTube มากที่สุดนะครับ คลิปนี้จะไม่นับวงไอดอลจาก 48 Group นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการติดตามวงไอดอลของทุกๆคนนะครับ ทุกๆช่องทางผมจะแนบลิงก์ไว้ที่ใต้คำบรรยายใต้คลิปนะครับ เฉพาะช่อง YouTube นะครับ ก็ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมาก ฝนตกต่อเนื่องอะไรครับ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็สำหรับพอดแคสต์นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จากช่อง Tommy Sloth แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่มาก่อนใครครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับสำหรับพอดแคสต์นี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่พอดแคสต์หน้าครับ สวัสดีครับ